สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รถที่ทุกท่านกำลังได้ชมอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือรถที่เรากำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะเจ้าของรถก็ได้ request มาว่าอยากได้สีขาวนะคะ รถคันนี้จะเป็นสีขาวแปะเลสด้านข้างค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ แต่งจัดเต็มเลยค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถสั่ง request ได้ตามใจของลูกค้าเลยว่าอยากได้แต่งแบบไหน อยากได้เต็มกว่านี้ไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูด้านในรถกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สักครู่นะคะ อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ กล้องแล้วก็อาจจะมีเสียงรถแทรกเข้ามานิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันนะคะ แล้วก็ด้านในของรถด้วยค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านข้างของรถนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดด้านในให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ว่าด้านในของรถเป็นยังไง อันนี้จะเป็นด้านในของรถนะคะ เป็นเบาะเดิมค่ะ เราได้ถอดซักทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยนะคะ เป็นด้านในของรถค่ะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Hino Mega ค่ะ เครื่อง J08C สเปคความยาว3เมตร60นะคะ ความกว้าง2เมตร12ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมเครื่องกันนะคะ อันนี้จะเป็นด้านในเครื่องนะคะ อู่ของเรานะคะรับต่อดัมข้อเกษตรแล้วก็เป็นกระบะดัมนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถสั่งทำกับอู่ของเราได้เลยนะคะ อู่ช.เจริญทรัพย์ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเราพาดูช่วงล่างกันค่ะ เราเสริมแหนบให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ สเปคความยาวนะคะอยู่ที่3เมตร60ค่ะ ความกว้างอยู่ที่2เมตร12นะคะ กระบอกดัมค่ะ6ตันนะคะ จะเป็นด้านหลังของรถนะคะ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมสีขาว ส่วนของสีรถนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งทำได้เลยค่ะ ชอบสีไหน คันนี้ส่งมอบวันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะยกดัมให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ สักครู่ค่ะ นี่ก็ยกดัมให้ดูเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมภายในกันค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องนะคะ เป็นกระบอกดัม6 ตันนะคะ เราเก็บงานให้เนียบทุกจุดเลยค่ะ เป็นงานเชื่อม CO2 ทั้งคันนะคะ เนียบมากๆเลยค่ะ